พลอย เธออายุ 20 ปี เธอเป็นสาวมหาลัยปีหนึ่ง พลอยเป็นคนผิวขาว อวบ หน้าตาน่ารัก เวลายิ้มมีเสน่ห์เอามากๆ เพื่อนๆของพลอยแต่ละคนก็เป็นลูกคนรวยกันทั้งนั้น ที่พลอยได้เข้ามาเรียนที่นี่ ก็เพราะว่าพลอยสอบชิงทุนได้ เธอรู้ดีว่ามหาลัยแห่งนี้ไม่ได้เหมาะกับเธอเลย เพราะมีแต่ลูกคนรวยๆ คนมีเงินได้เข้ามาเรียน เธอคิดในใจว่า เธอเองก็อยากที่จะเป็นเหมือนกับเพื่อนๆบ้าง เผื่อว่าสักวันหนึ่ง เธอจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบเพื่อนๆของเธอ พลอยอยู่ที่นี่ เธอก็ไม่ค่อยมีเพื่อนมากนัก เพราะเพื่อนๆของเธอก็ไม่ค่อยอยากจะคบหาด้วย เพราะว่าเธอจน เลยไม่มีใครอยากจะคบเป็นเพื่อน แต่ว่าเรื่องเรียนแล้ว เธอกลับเป็นอันดับต้นๆ พลอยก็เพิ่งจะเข้ามาปีหนึ่งได้ไม่นาน การแต่งตัวก็ไม่ค่อยจะดูดี เธอมองดูเพื่อนๆคนอื่นๆ ที่พากันแต่งหน้าทำผมมาเรียนอย่างกับดารา มีรถคันหรูๆมารับมาส่ง แต่ละคนก็ไม่มีใครยอมใครเลยสักนิด ที่บ้านของพลอยก็มีแค่แม่ และก็พ่อเลี้ยงคนใหม่ พลอยเองมักจะเรียกแกว่าลุงเก่ง แม่กับลุงก็ทำงาน เจอกันถูกใจกันก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเลยค่ะ ส่วนพ่อแท้ๆของพลอยก็จากทั้งสองไป เมื่อตอนที่เธอยังเรียนอยู่ชั้นม.6 เพราะเธอต้องอยู่กับแม่แค่สองคน มันจึงทำให้เธอต้องสู้ทุกอย่าง เพื่อให้ชีวิตและครอบครัวอยู่ดีกินดี เผื่ออนาคตข้างหน้าของเธอจะได้ไม่ต้องลำบาก บางครั้งพลอยก็รู้สึกสงสารแม่ที่ต้องลำบากอยู่คนเดียว แต่พอมาเจอกับลุงเก่ง พลอยก็ไม่ได้ห้ามแม่ เพราะนั่นมันคือความสุขของท่าน แถมยังดูท่าทางของแม่จะรักเขามาก พลอยเองก็อยากเห็นแม่มีความสุข เพราะเธอเองก็ไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับแม่แล้ว ช่วงแรกๆที่ลุงเก่งเข้ามาอยู่ที่บ้านใหม่ๆ เขาก็ดีกับแม่ทุกอย่าง ดูท่าทางของแม่จะมีความสุขเอามากๆ ที่ได้สามียังหนุ่ม ยังเด็กแบบนี้ แต่พอหลังจากที่เธอได้เข้ามหาลัย ได้ไม่นาน ลุงแกก็เริ่มมีท่าทางที่ไม่เหมือนเดิม ตั้งแต่ลุงเก่งเข้ามาอยู่กับแม่ แม่ก็อยากจะให้เธอเรียกลุงเก่งว่าพ่ออยู่ตลอด แต่ว่าพลอยก็ไม่เรียกหรอกค่ะ เพราะเธอมีพ่อแค่คนเดียวอยู่แล้ว เธอจึงเรียกลุงเก่งมาโดยตลอด ลุงเก่งก็มักจะว่าให้แม่อยู่ประจำ ที่คอยมาบังคับให้เธอเรียกพ่ออยู่บ่อยๆ เวลาพูดกับแม่ก็ทำเสียงแข็งใส่แม่ จนมันทำให้พลอยเป็นห่วงแม่ กลัวแม่จะถูกหลอก เพราะดูแม่จะรักเขามาก ตอนนี้เหมือนแม่กำลังจะหลงคำพูดหวานๆของสามีหนุ่ม เวลาพลอยพูดอะไรไป แม่ก็ไม่ค่อยจะฟัง แถมช่วงนี้ลุงแกยังชอบแอบมองดูพลอยทำอะไรอยู่บ่อยๆ พลอยเริ่มไม่ชอบสายตาที่เวลาลุงมองเธอเลย เพราะมันดูเหมือนคนเจ้าชู้ เหมือนกับตัวอะไรสักอย่างที่กำลังรอโอกาส จะตะครุบเหยื่อยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เวลาพูดกับเธอ เขาก็ชอบยิ้มหวานๆให้อยู่ตลอด จนเธอรู้สึกขนลุกขนพองไปหมด ไม่อยากที่จะอยู่ด้วย หนูพลอย นี่ยิ่งโตเป็นสาวก็ยิ่งสวยมากเลยนะ ว่าแต่ว่าไปเรียนที่มหาลัย เป็นยังไงบ้าง เพื่อนเยอะหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ ส่วนมากพลอยก็ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า เวลาว่างก็เข้าห้องสมุดอ่านหนังสือ จะเจอเพื่อนอีกทีก็แค่เวลาเรียนแล้วก็ทำงานกลุ่มนะคะลุง อ้าว แล้วแบบนี้หนูจะอยู่ได้เหรอ เอ ลุงว่าหนูเองก็โตเป็นสาวขึ้นมากแล้ว แล้วก็ลุงขอถามอะไรหน่อยสิ ว่าหนูมีแฟนหรือยัง ถ้ายังไม่มีลุงช่วยหนูได้นะ ลุงเก่งก็พูดแปลกๆ ถามไปถามมาอยู่ดีๆ ก็ถามเรื่องแฟน แล้วยังบอกจะหาแฟนให้อีก แต่ว่าพลอยก็ไม่สนใจหรอกค่ะ ก็เลยปล่อยให้แกพูดไปเรื่อยเปื่อย อยากจะพูดอะไรก็พูด จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง แม่เกิดไม่สบายขึ้นมา เลยต้องเข้าโรงพยาบาล วันนั้นทั้งวัน ดูท่าทางของลุงแกจะหงุดหงิดมาก พลอยสังเกตอาการของลุงที่ดูแปลกๆ มา 2-3 วันแล้ว ก่อนที่แม่จะไม่สบาย พลอยคิดในใจว่าลุงแกคงถูกแม่ปฏิเสธ ไม่ให้นอนด้วยแน่ๆ ลุงถึงได้มีอาการที่หงุดหงิดแบบนี้ พอแม่เข้าโรงพยาบาลไปหาหมอ หมอก็บอกกับแม่ว่าให้นอนกับสามีได้ แต่ว่าห้าม กับสามีสักระยะหนึ่งก่อน มันจึงทำให้ลุงแกต้องมีท่าทางแบบนั้น แต่แม่ก็รู้สึกสงสารไม่ได้ ในตอนนั้นแม่ก็เลยแอบถามลูกสาวขึ้นมาว่า พลอย มีแฟนหรือยังล่ะลูก ยังค่ะแม่ ทำไมแม่ถามแบบนี้ล่ะคะ อีกอย่างลุงเก่งก็เหมือนกัน เปล่าหรอกลูก แม่ก็แค่เห็นว่าลูกของแม่น่ะก็โตเป็นสาวแล้วนะสิ แถมยังสวยมากด้วยนะ สวยขนาดนี้แม่ก็เลยคิดว่าลูกแบบมีแฟนแล้ว แม่ก็มีสีหน้าแปลกๆ ดูท่าทางของแม่ เหมือนคนกำลังคิดอะไรอยู่อย่างนั้นล่ะค่ะ แต่ว่าพลอยก็ไม่ได้ถามแม่กลับไปอีก เพราะคิดว่าแม่ก็คงแค่ถามเฉยๆ แต่แล้ววันนั้นก็ดันเกิดเรื่องขึ้น จู่ๆแม่ก็เอายาอะไรก็ไม่รู้มาให้พลอยกิน แม่บอกว่ายาชนิดนี้ดีมาก เหมาะกับเด็กสาวๆ วัยรุ่นที่กำลังเจริญเติบโต ช่วยบำรุงเลือด ทำให้เลือดลมดี ผิวพรรณก็แลดูผุดผ่อง และเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล พลอยเห็นแม่พูดเช่นนั้น เธอจึงรีบรับจากแม่มา โดยไม่ได้คิดอะไร พลอยรีบดื่มยาจากแม่ทันที โดยไม่รีรอ พลอยดื่มจนหมดแก้ว จนไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหน พอรู้สึกตัวอีกที ก็มานอนอยู่ในห้องที่ไหนสักแห่ง พลอยเอามือกุมที่หน้าผาก เพราะยังรู้สึกมึนๆ แต่ที่แปลกๆ เธอรู้สึกเหมือน มีอะไรกำลังอยู่บนตัวของเธอ พลอยค่อยๆเอามือคลำลงมาเรื่อยๆ ความรู้สึกมันก็ชัดเจน ว่ามีคนมานอนทับตัวของเธออยู่ เธอรีบตั้งสติและลืมตาขึ้นมาดู ลุงเก่ง ลุงจะทำอะไรหนูน่ะ ออกไปนะ ไม่งั้นหนูจะฟ้องแม่ ฟ้องแม่เหรอ อย่าเลย ลุงเก่งก็ได้แต่ยิ้มด้วยความพอใจ ก็แม่ของเธอนั่นแหละที่บอกให้ฉันมาที่นี่ ไม่จริง แม่ไม่ได้ทำแบบนี้หรอก ลุงโกหก หนูจะฟ้องแม่ ถ้าหนูไม่เชื่อก็ลองไปถามแม่ของเธอดูสิ ถ้าไม่มีคนบอกให้มา ฉันก็ไม่กล้าเข้ามาหรอกนะ ถ้าแม่ของเธอไม่อนุญาตน่ะ หนูไม่เชื่อหรอกค่ะว่าแม่จะกล้าทำแบบนี้กับลูกตัวเอง อ้าว แล้วหนูไม่รู้เหรอว่าตอนนี้ แม่ของหนูไม่สามารถนอนกับลุงอีกได้อีกต่อไปแล้ว มาเถอะนะ ไหนๆเราสองคนก็อยู่ด้วยกันสองคน อยู่ในห้องแล้ว เธอจะเล่นตัวไปทำไม แค่หนูเป็นลูกที่ดีทำตัวน่ารักน่ารัก เรื่องมันก็จบ ไม่นะคะ ลุงออกไปจากห้องของหนูเดี๋ยวนี้เลย ไม่อย่างนั้นหนูจะร้องให้คนข้างนอกได้ยิน พลอยกับสามีใหม่ของแม่ก็พูดจาเสียงดังออกไปถึงข้างนอก จนแม่ของพลอยต้องรีบเข้ามาเคาะที่ประตู พอแม่เข้ามาข้างใน แม่ก็บอกกับลูกสาวไปว่า ที่ลุงพูดมาเป็นความจริงทุกอย่าง เพราะแม่บอกว่าแม่ไม่ค่อยสบาย เลยมอบความสุขให้กับลุงไม่ได้อีกต่อไป แม่จึงบอกให้ลุงเก่งมานอนกับลูกสาวแทน พลอยรู้สึกเสียใจมาก เธอไม่คิดเลยว่า แม่จะกล้าทำแบบนี้กับเธอ ทั้งๆที่เธอก็เป็นลูกสาวแท้ๆ แม่กลับเห็นคนอื่นดีกว่า ยอมให้คนแปลกหน้ามาทำแบบนี้กับลูกสาวตัวเอง พลอยโกรธแม่มาก จนทะเลาะกัน ส่วนสามีใหม่ของแม่ก็ยิ้มอย่างมีความสุข ยิ่งมองดูหน้าลุง พลอยก็ยิ่งโมโหให้กับสามีใหม่ของแม่ แต่พอพูดไปพูดมา พลอยก็อดสงสารแม่ไม่ได้ เพราะตอนนี้แม่ก็ไม่ค่อยสบาย ถ้าเธอจะทิ้งแม่ย้ายไปอยู่ข้างนอกคนเดียว เธอก็ยังเป็นห่วงแม่อยู่ พลอยจึงบอกกับแม่ของเธอไปว่า ต่อจากนี้ไปห้ามมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ส่วนวันนี้อะไรที่มันเสียไปแล้วก็ให้มันแล้วกันไป จะไม่มีครั้งที่สองอีกแล้ว ถ้าหากว่ามีครั้งต่อไปอีกแล้วก็ พลอยจะไม่ยอม และจะไม่ยอมไว้หน้า ถ้าหากยังดื้อดึง เธอก็จะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับตำรวจได้รู้ ทีแรกก็ดูท่าทางของสามีของแม่จะไม่ยอม แต่เพราะพลอยพูดเสียงแข็ง เลยทำให้ลุงแกไม่กล้าพูดอะไรต่อ แม่เองก็ยอมและตกลงตามที่ลูกสาวพูด พอเรื่องสงบลง พลอยก็เดินออกจากห้อง มาปล่อยให้แม่กับสามีใหม่คุยกันอยู่ข้างในห้องสองคน พลอยคิดในใจว่าทำไมแม่ถึงได้คิดเรื่องอะไรแบบนี้ได้ แม่ยอมให้ลูกสาวตัวเองมีอะไรกับสามีตัวเองได้ยังไงกัน แล้วถ้าเกิดว่าเธอตั้งท้องล่ะ เธอจะมองหน้าคนอื่นได้ยังไง พลอยก็ได้แต่คิดในใจ ถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นมานานแล้ว ครั้งหนึ่ง แต่ว่าทั้งสามคนก็ยังคงอยู่ที่บ้านหลังเดียวกันต่อ เมื่อเวลาได้ผ่านไป พลอยก็ยิ่งโตเป็นสาวเต็มวัย อารมณ์ ความรู้สึกมันก็เริ่มแปรปรวน เพราะความรู้สึกที่ทรมาน มันจึงทำให้เธออยากจะปลดปล่อยมันออกมา ครั้งแรกที่เธอได้ถูกสัมผัสร่างกายของเธอก็อ่อนระทวย เธอหลับตาราวกับฝัน แต่พอได้ลืมตา เธอก็เห็นเป็นหน้าของพ่อเลี้ยงอย่างชัดเจน เธอไม่พูดอะไรเลยสักคำ ได้แต่เคลิ้มตาม เพราะความรู้สึกตอนนั้นมันเต็มที่แล้วจริงๆ พลอยรู้สึกดีมากๆ ตอนนี้เธอเข้าใจดีทุกอย่าง และเธอก็ต้องยอมรับว่า พ่อเลี้ยงเป็นคนช่วยทำให้เธอ จนมันทำให้เธอมีประสบการณ์ที่ดี และสามารถเอาตัวรอดได้อย่างมีความสุข